สวัสดีครับสวัสดีครับคุณชะเอ๋ครับ
สวัสดีครับพี่เอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอรชุลีมาผมถ้าเดาไม่ผิดต้องเรื่องของอากาศหนาวต้องมี
ค่ะใช่ค่ะอากาศหนาวที่หนาวเหน็บอยู่แล้วนะตอนนี้ที่บางพื้นที่เนี่ยเจอพายุฝนเข้าไปด้วย
นะฮะ ใช่ โอ้โห
โอ้ย
ก็เลยหนักเลย
อากาศโลกค่ะ
ใช่ค่ะ
คือเย็นแล้วเจอลมอะลมโกรกอะนะฮะต้องเป็นหวัดแน่ๆ
อืม พวกคุณไม่เคยอยู่ต่างประเทศพวกคุณไม่รู้หรอก
พวกคุณจะไม่รู้
อย่าล้อเลียนเด็กอย่าล้อเลียน
ยอดเสียชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็มีผู้เสียชีวิต
อืม
9 คนนะคะตอนนี้ก็รวมเป็น
อืม
360 คนแล้ว
อืม
นะคะสำหรับยอดผู้เสียชีวิตเริ่มกันที่พายุหิมะแล้วก็พายุฝนกระหน่ำบัลแกเรียกันก่อนนะคะทำให้เขื่อนในภาคใต้ค่ะพังลงมาท่วมหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะที่เมืองไบเซอร์ในภาคใต้นะคะสูงเกือบ 3 เมตรค่ะผู้สูงอายุ 3 คนจมน้ำตายจากน้ำที่ทะลักเข้าท่วมบ้านฉับพลันนะคะเพราะว่าหนีไม่ทันนอกจากกระแสน้ำที่ล้นทะลักเข้ามาแล้วยังทำให้รถคันหนึ่งเสียหลักตกจากสะพานลงมาเลยนะคะมีผู้เสียชีวิตอีก 2 คนด้วยกันค่ะทางการก็เตรียมอพยพประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้กับเขื่อนที่มีขนาดใหญ่อีก 2 แห่งเพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะพังลงมาได้ค่ะส่วนที่โปแลนด์นะคะอุณหภูมิลดต่ำลงถึงลบ 24 องศาทำให้กลัวกันว่าจะมีคนไร้บ้านเสียชีวิตจากอากาศหนาวเย็นเพิ่มขึ้นอีกนะคะหลังจากที่มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 107 คนตั้งแต่เริ่มต้นฤดูหนาวมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะตอนนี้จำนวนผู้เสียชีวิตจากความหนาวเย็นทะลุยอด 360 คนโดยรวมแล้วนะคะส่วนที่ยูเครนก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 9 คนค่ะส่วนใหญ่เป็นคนไร้บ้านเหมือนกันนะคะทำให้ยอดผู้เสียชีวิตที่ยูเครนเพิ่มเป็น 131 คนและกว่า 1,800 คนต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่ามารักษาตัวนะคะ อีกประมาณ 70,000 กว่าคนด้วยกันต้องอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงหนีความหนาวเย็นค่ะ ที่อิตาลีตอนนี้ค่ะทางการก็เริ่มเก็บกวาดหิมะที่ตกหนักเป็นประวัติการณ์แล้วนะคะที่กรุงโรมเมื่อสุดสัปดาห์แล้วก็แก้ปัญหาไฟดับจากพายุหิมะให้บ้านเรือนกว่า 600,000 หลังด้วยกันส่วนที่อังกฤษค่ะสนามบินฮิทโธรก็เริ่มกลับมาให้บริการตามปกติแล้วนะคะหลังจากต้องยกเลิกเที่ยวบินไปกว่าครึ่งของจำนวนทั้งหมดเมื่ออากาศเริ่มจะอุ่นขึ้นค่ะที่สาธารณรัฐเช็กค่ะอุณหภูมิก็ลดลงต่ำถึงลบ 39 องศาเซลเซียสนะคะใกล้กับพรมแดนเยอรมนีและที่ฝรั่งเศสนะคะทางการก็ประกาศลดพื้นที่เฝ้าระวังภัยหนาวจากเดิมกว่า 90 เขต 50 เขตนะคะจากทั้งหมด 101 เขตเหลือ 39 เขตค่ะส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่ 5 คนค่ะ ส่วนทางด้านของหน่วยกู้ภัยฟิลิปปินส์ตอนนี้นะคะก็เร่งค้นหาผู้ที่สูญหายจากเหตุแผ่นดินไหว
อืม
ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยอดก็ยังสับสนกันอยู่นะคะมีรายงานเบื้องต้นที่ผู้เสียชีวิต
ครับ
13 คนนะคะแต่บางส่วนก็รวมยอดผู้สูญหายและที่บ้านพังทับไปก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิต 43 คนนะคะเหตุแผ่นดินไหวบริเวณชายฝั่งเกาะเนกรอสในภาคกลางฟิลิปปินส์ค่ะ 6.9 ริกเตอร์ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต 13 คนในเบื้องต้นนะคะบาดเจ็บกว่า 100 คนสูญหาย 44 คนค่ะตอนนี้ทางการฟิลิปปินส์ก็ระดมทหารและก็หน่วยกู้ภัยขุดค้นซากปรักหักพังของบ้านเรือน 30 หลังนะคะเพื่อช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ 44 คนก็เชื่อกันว่าอาจจะถูกฝังทั้งเป็นไปแล้วนะคะสะพานอย่างน้อย 12 แห่งค่ะมีรอยร้าวด้วยนะคะไม่สามารถที่จะใช้สัญจรได้ขณะเดียวกันที่เกาะเซบูที่อยู่ใกล้ๆกันชาวบ้านก็แตกตื่นนะคะหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมกลับเข้าไปในอาคารที่พักแม้ว่าแรงสั่นไหวจะหมดแล้วนะคะเพราะว่าเกรงว่าอาคารจะถล่มลงมาทับค่ะ ศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะทางศูนย์สำรวจธรณีวิทยาสหรัฐบอกว่าอยู่ห่างจากเมืองดามาเกตบนเกาะในกรอสไปทางเหนือนะคะ 72 กิโลเมตร ลึกใต้ดิน 46 กิโลเมตรด้วยกันนะคะด้านดร.สุรินทร์พิศสุวรรณเลขาธิการสมาคมอาเซียนก็ได้พูดถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวในฟิลิปปินส์ด้วยบอกว่าศูนย์ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอาเซียนที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือชาวฟิลิปปินส์อย่างเต็มที่แล้วก็ขอแสดงความห่วงใยคนฟิลิปปินส์ที่เพิ่งฟื้นตัวจากความเสียหายจากพายุถล่มเกาะมินดาเนาเมื่อเร็วๆนี้แต่ว่าต้องมาเจอกับภัยแผ่นดินไหวซ้ำค่ะ ทางด้านของคณะกรรมการกลางเลือกตั้งของพม่านะคะก็ได้ให้การรับรองผู้นำฝ่ายค้านในการที่จะลงเลือกตั้งซ่อมนะคะในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะ
การเลือกตั้งซ่อมของพม่านะคะกำหนดไว้ในวันที่ 1 เมษายนมองว่าเป็นโอกาสที่นางองซานซูจีผู้นำฝ่ายค้านจะได้เข้าไปนั่งในสภาแล้วก็ใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างเต็มที่นะคะหลังจากที่ถูกกีดกันจากเวทีการเมืองมานานเกือบ 50 ปีด้วยกันในหยานวินโคศกพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD นะคะซึ่งเป็นฝ่ายค้านก็ประกาศยืนยันว่าทางการได้รับการรับรองนางซูจีให้ลงชิงชัยในการเลือกตั้งได้อย่างเต็มที่ แต่ว่าการเลือกตั้งซ่อมจำนวน 48 ที่นั่งในเดือนเมษายนนี้นะคะแม้ว่าพรรคของนางซูจีจะได้รับเลือกตั้งทั้งหมดแต่ก็คงเป็นเสียงส่วนน้อยอยู่นะคะในสภาที่มีถึง 440 เสียงส่วนใหญ่ก็เป็นฝ่ายรัฐบาลที่ได้รับการจัดตั้งจากกองทัพค่ะ ขณะเดียวกันมีรายงานด้วยว่ารัฐบาลสหรัฐนะคะเริ่มผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรที่ใช้กับพม่ามานานหลายสิบปีลงแล้วนะคะเพื่อที่จะสร้างกำลังใจให้กับรัฐบาลพลเรือนพม่าเดินหน้าปฏิรูปประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยได้เร็วขึ้นแต่ว่าแม้ว่าการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจการค้าและการเมืองยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมแต่ก็มีการผ่อนปรนให้พม่าเนี่ยได้มีโอกาสรับความช่วยเหลือจากธนาคารโลกและสถาบันการเงินต่างๆของโลกได้สะดวกขึ้นซึ่งอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งสำหรับธนาคารโลกและธนาคารพัฒนาเอเชียก็คือตอนนี้พม่าก็ยังคงค้างชำระหนี้สินที่กู้ยืมไปนะคะตั้งแต่ปี 2530 แล้วก็ยังไม่ได้คืนจนกระทั่งถึงตอนนี้ค่ะ มาดูกันที่ภารกิจของตำรวจกันบ้างนะคะเป็นงานยากสักหน่อยค่ะมี2เรื่องด้วยกันนะคะมีเรื่องของจับคนแล้วก็จับแพะ
จับแพะชนแกะ
จับแพะ จับแพะจับผิดคน
จับผิดคนเหรอ
เดี๋ยวให้เดา
อ๋อเหรอ
ไปดูเหอะ
ไปดู
มาเลยมาเลย
เรื่องวันที่จับคนกันก่อนนะคะที่จีนค่ะตำรวจจีนในเขตปกครองตนเองกวางซีนะคะก็ไล่ล่าโจรวิ่งราวกระเป๋า2คนค่ะแต่โจรเนี่ยขี่จักรยานยนต์นะคะหนีไปการไล่ล่าครั้งนี้ก็เป็นการบันทึกจาก
ค่ะ
นี่แหละฮะสองคนนี้แหละฮะ
ภาพกล้องที่ติดอยู่บนรถตำรวจใช่ค่ะก็หนีไปนะคะขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละหนีไปนี่ก็เป็นภาพในรถของตำรวจ
โอ้ย ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะอันตรายนะ
ก็ไล่ไป
อืม
อ๋อ
ตอนหนีไม่คุ้น
นี่สภาพการจราจรก็ลำบากด้วยนะคะคนก็ใช้รถเยอะอะแต่ก็ต้องไล่ไป
โอ้ย อุ๊ยแต่ รถใหญ่อ่ะ
โอ้
โอ้โห
อุ๊ยอุ๊ย
วิ่งสวนด้วย
อันนี้เหมือนหนังฮ่องกงนะ อันนี้ก็มาที่ออสเตรเลียกันบ้างค่ะที่นครเมลเบิร์นนะคะนี่ไล่แพะ
อ๋อ แพ้จริงๆว่ะ
จริงๆเพราะว่าแพะเนี่ยนะคะหนีขึ้นมาค่ะก็เลยทำให้ตำรวจจราจรเนี่ยก็ต้องมาวิ่งไล่กันแต่ว่าไม่ได้ยอมให้จับง่ายๆนะก็เลย <laughs> นี่ใช้ตะข่ายโยนตะข่ายไปแพะก็หนีได้อีก
แล้วดูรูปร่างตำรวจสิ
คือ
ใช่
เหนื่อยแทนอ่ะ
พี่
นี่แพะตัวเดียวเนี่ยแหละค่ะ เขาก็วิ่งไปแต่ว่าก็ถูกจับได้ก็เลยต้องเอามาไว้ที่เขาเรียกอะไรนะบ้านพักของสุนัขหลงทางให้อยู่รวมกับสุนัขไปก่อนคงไม่มีที่จะอยู่
เอาจับได้ด้วย เอา ค่ะ จับแพะน่ะได้แต่ตำรวจ 3-4 นายที่วิ่งไล่เนี่ยตอนนี้ให้ออกซิเจนอยู่นะคะ
นี่ ใช่คือไม่ต้องไปวิ่งไล่จับเขาหรอกมันไม่ทันอยู่แล้ว
ใช
ตำรวจไทย่ดูไว้นะฮะถ้ามีแพะหลงบนถนนเราเนี่ยอย่าไปวิ่งแบบนี้
แล้วทำไงดีพี่
มันไม่มีทางทัน ต้องแบบซุ่มโป่งดู
เรา
ซุ่มโป่ง
ซุ่มโป่งคือถ้าวิ่งมันก็วิ่งไปใหญ่ถูกไหมฮะ
ไล่เขาใช่ไหมคะเขาก็
แล้วก็ไม่ทันด้วยไม่มีทางทันผมก็ดูว้ายตายแล้วตำรวจที่ไหนนะไม่
ไม่ ตำรวจที่ประเทศ
ออสเตรเลียเมื่อกี้ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
โอ้
ต้องอาศัยซุ้มโป่งเอา
ต้องซุ่มโป่งต้องดูค่อยๆ
แล้วตำรวจออสซี่จะรู้ไหม
แล้วยิงยาสลบ
ซุปโป่ง What does it mean ซุปโป่ง
ซุ่มโป่ง is meaning
โอเคเข้าใจแล้วครับ <laughs> ไปข่าวต่อไปเถอะ
ไม่แต่ว่าข่าวที่ไปไล่จับไอ้โจรสองคนน่ะ
คนร้าย
โจร
จับได้ไหม
จับได้ค่ะก็จักรยานล้ม
จับได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
เมื่อกี้ภาพสุดท้ายเมื่อกี้นี้ใช่
มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ล้ม
อ๋อที่
ไหม
อ๋อ
ก็เลยตะครุบตัวได้
อ๋อ โอเค
ในที่สุดแต่ว่าที่ออสเตรเลียนี่โหเขาบอกปั่นป่วนทั้งถนนเพราะว่ามีทั้งไทยฝรั่งมุง
ไปของมง
แล้วก็รถการจราจรจอดรถดูกันนะคะ
ค่ะ
มาดูกันที่เรื่องของไข่ไก่ยักษ์กันบ้างนะคะ
ครับ ไก่ยักษ์
ที่โคลอมเบียค่ะเขาจะอ้างว่าเนี่ยอาจจะเป็นไข่ไก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ที่เมืองซานฟรานซิสโกค่ะทางตอนเหนือของกรุงโบโกตานะคะเขาบอกว่า ไข่ไก่ยักษ์ตัวนี้ไข่ไก่ยักษ์เนี่ยนะคะนี่ฟองที่เห็นเนี่ยนะคะมี
โอ้โห
อุ้ยโอ้โหนี่ฮะ
น้ำหนัก 245 กรัมหรือว่าใหญ่กว่า 4 เท่าของน้ำหนักไข่ไก่ปกติค่ะความยาวไข่ยักษ์นี่วัดได้ 12 เซนติเมตรนะคะเส้นผ่านศูนย์กลาง 7 เซนติเมตรด้วยกันค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเจ้าของไข่นะคนนี้นะคะจะเป็นเจ้าของฟาร์ม
ฮะนี่คือคนที่ฟักอ๋อ ค่ะเจ้าของไข่
เจ้าของไข่มัน
เป็นเจ้าของไข่จริงๆ
เจ้าของฟาร์มที่มีไข่ตัวไข่ ฟองนี้โอเคผ่านไป
คือมันเป็นสับเซตกัน
ละล่ำละละ
คุณอรชุลีรีบไปเถอะ
มันย้อนไป
คุณพูดแล้วคุณต้องระวังนะ
อ๋อนี่ตัวนี้ แม่ไก่ตัวนี้ใช่
ค่ะ
นี่ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะนี่เป็น
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ค่ะก็นั่นเจ้าของอุ้มแม่ไก่นะคะบอกว่า
หล่อนเป็นไก่ใหญ่มากนะ
นี่
หล่อนออกได้ขนาดนี้
เขาบอกทำงานเป็นเกษตรกรมา 20 ปีแต่ว่าไม่เคยเห็นไข่ไก่ขนาดนี้
โอ
ก็จะให้
้
Guinness Book of World Record มาตรวจสอบดูว่าคุณสมบัติเนี่ยจะเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกเขาโฆษณาว่าไข่เขาเนี่ยมีวิตามินมีกรดอะมิโนมีโปรตีน ด้วย
ฟองใหญ่ฟองใหญ่ด้วยแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารครบด้วยโอ้ยไปจะไม่
ไม่น่าเลย
ไม่
ไหว
รอดแล้วล่ะ
ได้ละ
ไหมอ่ะ
ต้องระวังนะเรื่องไข่กับคนเนี่ยมัน
ไม่ไหวละ
ไม่น่าเลยวันนี้เธอพลาดไปแล้วแหละ
ไม่น่ามาเลย
ไปคุณสุทธิชัยไหม
ไปคุณสุทธิชัยดีกว่า
โปรยไม่ถูกแล้วน้ำตาไหล
ไม่ได้น้ำตาไหลด้วยเดี๋ยวต้องรีบไปก่อนเรื่องของ
โอ้ย แม่คุณเลยมาซับให้
โอ้ยยังไม่ต้องไม่ต้องไม่
ไม่ต้อง
ไม่ต้องซับน้ำตาไปได้
ต้องไม่ต้อง
เรื่องของการเลือกตั้งที่สหรัฐกันบ้างนะคะก็ตอนนี้เนี่ยมีเขาเห็นชัดๆแล้วว่านายมิตรรอมนี่เนี่ยอาจจะได้เป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันนะคะที่
อืม
อืม
จะไปลงชิงชัยกับประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งเป็นฟากจากพรรคของเดโมแครตนะคะแล้วก็ต้องปรับกลยุทธ์อะไรบ้างเนี่ยไปฟังจากคุณสุทธิชัยค่ะ
ผมฟันธงได้เลยครับว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปลายปีนี้นั้นจะเป็นการแข่งขันระหว่างประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งพรรคเดโมแครต กับมิตรรอมนีย์แห่งพรรครีพับลิกัน ถึงแม้ว่ายังจะต้องแข่งขันในการเลือกตั้งขั้นต้นของพรรครีพับลิกันไปอีกหลายสิบรัฐ จนกระทั่งถึงเดือนสิงหาคม รีพับลิกันจึงจะมีการประชุมใหญ่เพื่อที่จะประกาศให้เหลือคนเดียว แต่ ผมเชื่อครับว่าผลจากการเลือกตั้ง อย่างเสียงขั้นต้นที่รัฐฟลอริดา เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น พิสูจน์แล้วครับว่ามิตรรอมนีย์จะนำโดยที่ไม่มีใครจะมาแข่งขันหรือว่าจะเอาชนะได้โดยเฉพาะหมายเลข2อย่างนิวต์ กิงกริชอดีตประธานรัฐสภาซึ่งตอนแรกๆก็ทำท่าว่าจะมาแรงครับแต่ว่ามาแผ่วเอาที่ฟลอริดาฟลอริดามีความสำคัญในฐานะที่เป็นรัฐใหญ่ จากนี้ไปมิตรรอมนีย์ต้องพิสูจน์ครับว่าไม่ใช่เพียงแต่เอาชนะ พวกเดียวกันในรีพับลิกันเท่านั้นต้องชนะเดโมแครตอย่างโอบามาด้วยนี่แหละครับคือศึกสงครามที่ใหญ่ที่สุดสำหรับมิตรรอมเน่ มิตรรอมนี่นั้นถ้าแข่งกับโอบามาจุดแข็งจุดอ่อนนี่พอจะเห็นนะครับว่าโอบามาเมื่อ4 ปีก่อน ไม่ใช่โอบามาวันนี้ โอบามาวันนี้มีปัญหาเยอะมากเศรษฐกิจของสหรัฐก็ยังไม่ดีตัวเลขคนตกงานก็ยังไม่สวย อีกทั้งหนี้สินของสหรัฐก็เป็นปัญหา และเรื่องของการทำศึกสงครามไม่ว่าจะเป็นที่อิรักที่อัฟกานิสถานถึงแม้ว่าจะถอนทหารกลับมาพอสมควรแล้วก็ตามเนี่ยก็ยังต้องตอบคำถามครับว่าและมันคุ้มหรือไม่คุ้มและจากนี้ไปจะทำอย่างไร มิตรรอมเน่มีชื่อว่าเป็นนักบริหารครับเป็นอดีตผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์อายุปีนี้65แต่ว่ามีชื่อเสียงในสามารถที่จะเป็นนักบริหารแก้ปัญหาวิกฤตในรัฐแมสซาชูเซตส์เองก็หลายรอบและสามารถที่จะไปแก้ปัญหาตอนที่สหรัฐเป็นเจ้าภาพแข่งโอลิมปิกฤดูหนาวที่ซอลต์เลกซิตี้ ซึ่งตอนแรกๆนั้นคณะกรรมการจัดงานนี่ขาดทุนย่อยยับเลยครับ มิตรรอมเน่เข้าไป รั้งตำแหน่งประธานจัดงานสามารถพลิกสถานการณ์จากขาดทุนเป็นกำไรจนกระทั่งทุกวันนี้ยังมีการพูดถึงครับว่ามิตรรอมเน่เป็นนักบริหารที่สามารถเข้าไปแก้วิกฤตได้ฉะนั้นแน่นอน เมื่อริพับลิกันเลือกเขาเนี่ยก็จะต้องเลือกในบทบาทของการเป็นนักบริหารที่แก้ปัญหาระดับชาติได้ด้วย ชื่อเสียงเรียงนามของมิตรรอมเน่จึงสู้กับ โอบามาได้ในแง่ว่า 1 สดสด 2 มีประสบการณ์ทางด้านการบริหารไม่เหมือนโอบามาซึ่ง3 ปีเศษๆที่ผ่านมานั้นยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ให้คนอเมริกันเห็นว่าเป็นนักบริหารทางด้านธุรกิจทางด้านเศรษฐกิจให้แก้ปัญหาได้จริงจังอย่างไรหรือไม่ฉะนั้นถ้าต้องเลือก ในสิ้นปีนี้ระหว่างสองคนนี้นี่ผมว่าก็แข่งขันกันสูสีพอสมควรทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าณจุดนี้มิตรรอมเน่ยังดูเหมือนว่าหน้าใหม่และดูเหมือนว่าจะแข่งขันสู้กับโอบามาได้อย่างไรแต่ผมเชื่อครับว่าจากนี้ไปจนถึงปลายปีเนี่ยถ้ามิตรรอมเน่ชนะการเลือกตั้งขั้นต้นในแต่ละรัฐแต่ละรัฐจากนี้ไปเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มบารมีและความมั่นใจให้กับคนอเมริกันมากขึ้นท้ายที่สุดการแข่งขันในเดือนพฤศจิกายนระหว่างโอบามากับมิตรรอมเน่จะสูสีคู่คี่กันพอสมควรทีเดียวครับต้องจับตาดูให้ใกล้ชิดจากนี้ไปทุกจังหวะครับ